พึงพากันตั้งใจสำรวมใจของตนให้แน่วแน่ให้มุ่งต่อความสงบอย่าได้คิดถึงเรื่องอะไรต่ออะไรในเวลานี้ให้เตือนตนเข้าไปว่าไม่ใช่เวลาที่เราจะมาคิดอ่านการงานอะไรต่ออะไร เป็นเวลาพักพรหยุดทำการงานภายนอกและนี้เรามาทำงานทางใจมุ่งทำใจสงบโดยเฉพาะในขั้นแรกขั้นที่สองก็มุ่งให้จิตนี้มีปัญญาเฉลียวฉลาด รู้แจ้งในร่างกายนี่ตามเป็นจริงพร้อมทั้งเหตุทั้งปัจจัยก็ให้ตั้งใจลงอย่างนั้นใจมันก็ถึงจะสงบได้ถ้าหากว่าไม่มีจุดหมายอย่างว่านั้นมันมันก็คิดเลื่อนลอยไปทัว่วละจิตนี่นะบางทีมันก็นั่งง่วงอยู่เฉยเ บางคนน่ะไม่ชอบคิดอะไรก็มีชอบแต่จะนอนบางคนก็นคิดมากอันนี้มันไม่เหมือนกันในจิตใจคนเราเนี่ยอันผู้ใดไม่อยากคิดอะไรมีแต่ง,ง่วงอันนั้นก็ต้องใช้ความคิด คิดแต่ต้องคิดไปในทางธรรมคิดไปในทางบุญกุศลคิดคิดไปในทางสังเวชเช่นคิดถึงชีวิตนี่มันมีความตายเป็นที่สุดตายแล้วพัดภาคจากทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรติดตัวไปมัน นึกขึ้นว่าได้เนี่ยมันก็ตื่นตัวเกิดสังเวชขึ้นหวหมวงหายผู้ที่คิดมากก็ต้องตั้งสติอย่างว่านี่แหละนึกคิดมุ่งหน้าสู่ความสงบเมื่อจุดหมายปลายทางมีอย่างนั้นนะ มันก็จะได้ไม่คิดมากมันจะหยุดคิดลงไปเพราะถ้าขืนคิดอยู่มันก็จะไม่สงบดังนั้นมันตัวเองเนี่ยสอนตัวเองเตือนตัวเองให้หยุดคิดไปในอดีตอนาคตในกำหนดมุง่งรู้เท่าปัจจุบันนี้อยู่ปัจจุบันนี้เป็นอยู่อย่างไร ก็ให้กำหนดรู้เท่าปัจจุบันนี้อยู่ปัจจุบันนี้บางคนก็มีโรคภัยเบียดเบียนก็เกิดทุกขเวทนาขึ้นก็มีก็ต้องรู้เท่าทุกขเวทนานั้นบางคนปัจจุบันนี้โรคภัยไม่เบียดเบียนร่างกายปกติ หายใจเข้าหายใจออกก็คล่องแคล่วดีถ้าเป็นแบบนี้อมันชักจะเพลินบัน,นี้นะชอบคิดสงสายไปโดยความเพลินถือว่าตนสบายไม่มีโรคภัยอะไรเบียดเบียนทางที่ให้ใจเพลิดเพลินพุ่งสั้นน่ะมันมีอย่างนี้แหละ ฉะนั้นจะให้มันสำคัญอย่างนั้นถึงแม้ว่าโรคภัยจะไม่เบียดเบียนในปัจจุบันนี้ต่อไปมันก็จะเบียดเบียนเหมือนกันเพราะร่างกายนี้มันเป็นรังของโรคมาแต่เมื่อเกิดนู่นโรคภัยไข้เจ็บมันชอบเกิดจากของโสโรครกโสโกะปก เช่นอย่างว่าในน้ำคลาน้ำาสกกระปรกเนะี่ยมันจะมีสัตว์ตัวเล็กๆไปเกิดอาศัยอยู่เยอะแยะเช่นไหปลาร้าอย่างนี้นะมันกม็มีหนอนได้ไปเกิดนะพวกทำปลาร้ากันไม่ปิดปากหอยอะ่ะเปิดไว้เนี่ยแมลงวันก็ไปไข่ใส่มันก็เกิดหนอนขึ้น อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละร่างกายของคนเราเนี่ยมันมีอาหารเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงเมื่ออาหารนี่มันก็ไม่สะอาดเลยสกรปรกแล้วประทานเข้าไปในท้องในกระเพาะมันก็ต้องไปสกรปรกอยู่ในกระเพาะนุ่นที่มันไม่บูดไม่เน่า ทันทีนั่นก็เพราะเหตุว่าไฟธาตุมันทำหน้าที่ย่อยไม่ทันในให้มันเนา่ามันเผลอไฟธาตุมันย่อย,อยส่วนที่เป็นน้ำอันละเอียดนะให้ไปหล่อเลี้ยงอัตภาพร่างกายนี้ส่วนใดที่เป็นกากมันก็ หายเทออกไปที่เราเรียกกันว่าอุจาระก็เมื่อร่างกายนี่มันเป็นอยู่ได้ด้วยของสกปรกอย่างนี้เราจะไปหาความสะอาดมาแต่ที่ไหนล่ะร่างกายอันนี้ที่พระพุทธเจ้าสอนใน้พิจารณาร่างกายให้เห็นตามสภาพความเป็นจริงอย่างนี้ ก็เพื่อที่จะป้องกันจิตของโยคาวจรทั้งหลายไม่ให้กำหนัดยินดีไม่ให้เพลินไปในรูปเสียงกลิ่นลดเครื่องสัมผัสต่างๆในโลกนี้นะไม่ว่ารูปใดขึ้นชื่อว่าเกิดมาเป็นรูปสัตว์รูปคนได้อย่างนี้ล้วนแต่มันมีอาหารของสกปรกนี่ เป็นเครื่องรอเลียงไว้ทั้งนั้นเลยอันนั้นเมื่อเพ่งดูร่างกายที่ตนอาศัยอยู่นี่เห็นประจักษ์ว่าความจริงมันเป็นอย่างนั้นแล้วรูปอื่นมันก็เป็นเหมือนกันเนี่ยไม่แปลกกันเลยมันก็หายพเพลินแบบน,นี้นะ,ะเมื่อมันเห็นเหมือนเหมือนกันล่ะเมื่อมันเบื่อนหน่ายรูปกายที่ตนอาศัยอยู่นี่ มันก็เบื่อหน่ายรูปกายภายนอกนุนเหมือนกันเพราะมันมีสภาพอย่างเดียวกันเนี่ยสำหรับผู้ที่ชอบเพลินไปในรูปร่างกายอันนี้ <c oughs> ก็ต้องเพง่งพิจารณาอย่างนี้ถึงแม่ร่างกายนี้จะไม่มีโรคภัยเบียดเบียนมันก็เป็นของไม่สะอาด เพียงแต่ว่ามีหนังหุ้มอยู่ขอปกปิดสิ่งโสโครกโสภบกเท่านั้นเองเนี่ยถ้าลอกหนังนี้ออกแล้วสิ่งโสโครกต่างๆมันจะปรากฏให้เห็นทุกแห่งทุกหนในร่างกายอันนี้ไม่มีอะไรสะอาดสักหน่อยเดียวเลยนี่เราต้องพิจารณาให้เข้าถึงความจริงอย่างนี้ อย่าไปหลงติดอยู่เพียงแค่ผิวหนังอันขาวๆนี่เท่านั้นนะขาวๆแดงๆถ้าใครหลงไม่พิจารณาให้ถึงภายในแล้วมันก็ติดอยู่แค่สมมุติเท่านั้นเองนะติดว่ารูปนี้สวยรูปนี้ขาวสะอาดดี มีน้ำมีนวนดีอะไรอย่างนี้พอเห็นเข้าก็วิตกขึ้นมาอย่างนี้แล้วครับเกิดความพอใจในอย่างนี้เนะี่ยมันนับว่าไม่สมควรเลยที่เราจะมาหลงอย่างนี้สำหรับผู้ปฏิบัติธรรมผู้ภาวนาอยู่มันก็ต้องเห็น ร่างกายนี้ตามเป็นจริงได้เพราะว่าจิตก็อาศัยร่างกายอันนี้อยู่เมื่อสำรวมจิตให้แน่วแน่อยู่ภายในได้แล้วทนหนจึงจะไม่รู้เรื่องของร่างกายนี้ล่ะต้องรู้อะ่ะแต่บางคนรู้อยู่แต่หากไม่ยอมสงบเพ่งดูเมื่อรู้อยู่แล้ว ไม่ควบคุมจิตให้เพ่งดูอยู่ภายในมันก็จะไม่สังเวชสลดใจไม่เวือไม่ได้รู้ว่าร่างกายมันเป็นอย่างนั้นแหละแต่ก็ยังส่งใจออกไปข้างนอกนู่นไม่ยอมเพ่งพิจรารณาอมีแต่รู้เฉยไม่เห็นอ่าพูง่ายๆร,รู้เฉยแล้วไม่เห็นมันก็ไม่ปรงใจไม่ลงไง เหมือนอย่างเรารู้เขาที่เขากระพือกันมาต่างๆนาน,นาหมดนี้นะสำหรับผู้ที่ไม่เชื่อง่ายนั่นไม่ค่อยเชื่อหรอกข่าวลือต่างๆเขาตอเมื่อทนได้เห็นด้วยตาเข้าไปแล้วชัดๆแล้วนั่นหละเชื่อมั่นร้อยเปอร์เซ็นตเลยว่าเรื่องนั้นเป็นจริงอย่างนั้นแต่บางคนก็ พอจะรู้ข่าวเท่านี้ก็เชื่อเอาเลยว่าเป็นจริงอย่างนั้นร้อยเปอร์เซนเลยอย่างนี้ก็มีนั่นท่านเรียกว่าเป็นผู้เชื่อง,ง่ายงมงายอันนี้ก็เหมือนกันแหละการที่พระาศาสดาทรงสอนให้เพ่งพิจรารณาร่างกายก็เพื่อที่จะให้เห็นนั่นแหละ แต่อันรู้ว่าร่างกายนี้มันไม่เที่ยงมันสกปรกไม่สวยไม่งามนี่รู้อยู่ทุกคนเนี่ยแต่ว่ามันยังไม่เห็นด้วยปัญญาหมายความว่าอย่างนั้นดังนั้นพระองค์เจ้ายังสอนให้สำรวมจิตให้แน่วแน่เข้าไปแล้ววันนี้ก็เพ่งดูเพราะจิตที่สงบลงไปนิวรห้าดับ ย่อมผ่องใสเบิกบานเมื่อมันผ่องใสแล้วนะมันก็ย่อมมองเห็นได้นี่พ่านึก่าจะดูอัตภาพร่างกายนี่อย่างนี้นะมันก็เห็นแจ้งในร่างกายนี้ตามเป็นจริงอนะร่างกายนี้เป็นอย่างไรมันก็เห็นอย่างนั้นพอนึกถามตัวเองว่าร่างกายนี้เที่ยงหรือไม่เที่ยงมันก็ต้องตอบตัวเองเลยบอกว่าไม่เที่ยง ภาพแห่งความไม่เที่ยงนะั้นมันก็ปรากฏในใจความเปื่อยเน่าผุพังแตกสลายลงมันก็ปรากฏขึ้นให้เห็นอย่างนี้แหละที่เมื่อใจสงบลงไปแล้วนะปัญญามันเกิดขึ้นใครที่ว่าไม่ฉลาดพิจรารณาไม่ทราบว,ว่าวิปัสสนาเป็นอย่างไร ก็ให้พึ่งเข้าใจเสียวิปัสนาแปลว่าความเห็นแจ้งด้วยใจเห็นอะไรก็เห็นแจ้งจริงๆไม่ได้สงสัยลังเลนั่นแหละเรียกว่าวิปัสนานะเห็นร่างกายอย่างนี้ก็เห็นแจ้งประจักษ์ดังอธิบายมานี่แหละเห็นถึงความจริงเพราะความจริงของร่างกายนี่มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ มันมีความสกรปรกไม่สวยไม่งามด้วยทั้งไม่เที่ยงด้วยแปรปวนไปมาหมดเหตุปัจจัยแล้วมันก็แตกสลายลงไฟเผาแล้วก็เหลือแต่กระดูกนี่ความจริงของร่างกายเราก็เห็นกันอยู่ชัดๆเห็นด้วยตาหนังก็เห็นคนอื่นเขาตายเอาไฟเผาแล้วเอากระดูกใส่ขวดโหลมาเก็บไว้ที่วัด นั่นน่ะมีอยู่ถมไปทำไมไม่พิจารณากันละ่ะนั่นน่ะแม่ตัวเองก็ต้องเป็นอย่างนั้นเนี่ร่างกายที่ตนอาศัยอยู่เนี่ยผลสุดท้ายมันก็เหลือแต่กระดูกก็ยังดีนะ,ะคนบุกบางคนก็เกิดมาแล้วทำคุณงามความดีสำหรับผู้ครองเรือนกครองจริงๆ ทำบ้านเรือนให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นนำครอบครัวไปโดยสวัสดีไม่เป็นทุกข์เดือดร้อนเกินประมาณขยันหมั่นเพียรในการทำการทำงานรวบรวมมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองแสวงหาอสังหาริมทรัพย์ ทรัพที่ไม่เคลื่อนที่ได้เช่นที่นาที่บ้านปลูกบ้านสร้างเรือนให้ถาวรไว้เพื่อรูปหลานได้อยู่ได้อาศัยในภายหลังเมื่อตนละโลกนี้ไปผู้เช่นนั้นเน่ะเมื่อตายลงเขาเผาแล้วเขาก็เก็บเอากระดูกใส่ขวดโหลมาไว้ในวัดวารามอ่า แล้วก็พากกันมาไหว้มากราบมาสักการะบูชาทำบุญกุศลอุทิศส่วนผลบุญกุศลไปให้เพราะลูกหลานเขานึกว่าพ่อแม่เรานี่ดีมากมีคุณต่อเราได้ให้กำเนิดเกิดมาเป็นคนแล้วยังเลี้ยงดูปูเสืออจนเจริญไว้ใหญ่โต แล้วก็สร้างมรดกหลักฐานต่างๆไว้ให้ลูกหลานได้สืบทอดได้อาศัยในภายหลังนี่ดังนั้นแหละลูกหลานเขาจึงได้เคารพกรกาบไหวบูชาในบางคนทีนี้เกิดมาแล้วไปคบหาสมาคมแต่คนผ่านไม่คบหานักปราชญ์บัณฑิตคนผ่านก็ชักชวนให้ ดำเนินชีวิตไปในทางอาบายามุกบำเพ็ญตนเป็นนักเลงเจ้าชู้เป็นนักเลงเล่าเป็นนักเลงเล่นการพนันนี่บุคคลไปคบคน,คนชั่วเป็นมิตรนะคนชั่วนั้นหมายถึงคนเป็นนักเลงสามจำพวกนี้แหละเมื่อบุคคลใดได้คบคนชั่วเป็นมิตรอย่างว่ามันก็ทำตนไม่ดีประพฤติตนไม่ ถูกต้องตามํานองครองธรรมเพราะการบําเพ็ญตนเป็นนักเลงเหล่านั้นนะเงินทองมีเท่าไหรก็ไม่เหลือจิบหายหมดก็ต้องพาครอบครัวนั้นอยู่ด้วยความยากลําบากด้วยความอดความอยากหิวโหวยลูกหลานทั้งหลายเขาก็เกลียดแต่เวลายังมีชีวิตยอยู่ก็ดีเมื่อหมดอายุสังขารไปสู่โลกหน้าแล้ว ร่างกายนี่เขาเผาแล้วเขาก็ฝังกระดูกไว้กับพื้นดินนั่นแหละเขาไม่ยกย่องแล้วอืมกระดูกนั่นฮะก็จมอยู่พื้นดินนั่นแหละเขาไม่ได้เทิดทูนไว้พื้นที่สักการะบูชาอะไรเลยอย่างนี้มีอยู่ถมไปมนั่นแหละคนเราผู้ที่ไม่มีภาวนา ไม่ได้มาเพ่งพินิษด,ดูอัตภาพร่างกายนีย่มันเลยไม่มีสติปัญญาที่จะนำตนของตนให้ถึงซึ่งความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมไม่สามารถจะถือเอาประโยชน์ในปัจจุบันและประโยชน์ในภายหน้าได้เลยประโยชน์ในปัจจุบันก็ไม่สามารถจะสร้างเมื่อสร้างตัวให้เจริญเทียมบาเทีมยมไหลคนอื่นเขา ได้ประโยชน์ในภายหน้าก็ไม่มีทางที่จะติดตัวไปเพราะว่ามัวแต่ทุกแต่จนไม่ได้ทำบุญทำทานไม่ได้เข้าวัดฟังธรรมไม่ได้ฝึกขนอบรมกายวาจาใจของตนให้ตรงต่อสินธรรมเลยถ้าจะมีกะเพียงเล็กน้อยน้อยมันก็สู้อำนาจของกิเลสไม่ได้ นี่แหละคนเรานะเกิดมาในโลกนี้ขอให้พากันคิดดูให้ดีอ่าบุคคลใดได้ขอหาสมาคงกับนักปรา์บัณฑิตละ่ะก็นับว่าเป็นผู้มีวาสนาเพราะนักปรา์ท่านจะชักชวนให้ฝึกกายวาจาใจของตนให้ดีขึ้นไปโดยลำดับเสนนักปรา์ทางหลายมีพระพเจาเป็นต้น องค์จะชักชวนให้บำเพ็ญทานการกุศลเมื่อมีเข้าของเงินทองมาแล้วก็อย่าตนีเขาตายแล้วเอาติดตัวไปไม่ได้มีมากว่าเข้าไปมีแต่โจรขโมยเนี่ยนะมันจะมาคอยลักคอยแย่งชิงกี้ปล้นเอาบางทีมันก็ฆ่า,าเจ้าของทรัพย์ตายแล้วผลเอาของไปเมื่อนี้นักปราชญ์ท่านจึงแนะนำให้ แบ่งกินบ้างแบ่งทานบ้างนั่นแหละถ้าไม่ทำอย่างนั้นแล้วสักหน่อยก็จะเป็นภัยต่อตัวเองแล้วนักปราชญ์ก็ชักชักชวในให้รักษาศีลให้เว้นจากกรรมอันชั่วรือแนะนำไม่ให้เบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นหาทางหลีกเลี่ยงจากการจากการเบียดเบียนแนะนำให้เจริญเมตตากรุณาทุกวันทุกคืน จนเกิดความเอ็นดูสงสารทั้งตัวเองและบุคคลอื่นสัตว์อื่นโดยฐานที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันนักปราชญาท่านจะแนะนำไปในทางนี้แหละนอกจากนั้นแล้วก็แนะนำให้เจริญสมถะและวิปัสสนาเพ่งพิจารณาร่างกายสังขารน,นี่ ให้เห็นเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาตามสภาพความเป็นจริงเพราะว่าความจริงของร่างกายมันเป็นอยู่อย่างนี้แต่จิตของคนเราเนี่ยมันไม่ชอบพิจารณาความจริงมันถูกกิเลสหลอกลวงให้เข้าใจผิด คิดว่ารูปกายนี่สวยงามคิดว่ารูปกายนี่เที่ยงยั่งยืนคิดว่ารูปร่างกายนี่เป็นของตนจริงๆนี่มันเป็นอำนาจของโมหะความหลงความไม่รู้จริงเหล่านี้มันให้เกิดความเข้าใจผิดเห็นผิดไปในอัตภาพร่างกายนี้ดังนั้นแหละทุกคนอย่าไปหลงกลมายาของกิเลส กิเลสมันชักจูงให้คนเราเห็นให้เคลื่อนข้าดไปจากความเป็นจริงความเป็นจริงแนละ้วร่างกายอันนี้ไม่มีชิ้นส่วนอะไรไม่มีส่วนไหนมีผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้นเหล่านี้เที่ยงยั่งยืนไม่มีเลยแล้วก็อัตภาพร่างกายทุกส่วนเนี่ยไม่มีอะไรที่จะสวยงามยั่งยืนตลอดไป แม้ว่ามันจะสวยจะงามก็สวยไปได้ชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นแหละสักหน่อยแล้วมันก็หายจากความสวยงามเละมันแปรปูวนปันชุดโทมไปไม่มีอวัยวะร่างกายส่วนไหนที่จะเที่ยงยั่งยืนที่จะไม่แปรปูนเป็นทุกข์วนวายไปไม่มีรูปร่างกายอะไรที่จะบอกได้บังคับได้เมื่อให้มัน แปรปวนแตกดับไปอย่างนี้นะไม่มีเลยในโลกอันนี้นะแม้แต่เทวดาอินพรมท,ที่บุญกุศลตกแต่งรูปร่างกายนี้ให้อย่างสวยสดงดงามและละเอียดปราณีตกวัวรูปกายของมนุษย์ถึงน,นั้นอยู่ไปอยู่ไปบุญหมดแล้วก็ตายร่างกายนี้ก็เหี่ยวแห้งไปไม่ไม่มีอะไรจะยั่งยืนอยู่ได้เลย บพัพพรูปทั้งหลายนั่นจะเป็นรูปหยาบก็ดีรูปปานกลางก็ดีรูปละเอียดแบนี้ใดๆก็ตามเลยมันเป็นอยู่ด้วยเหตุปัจจัยถ้าเมื่อหมดเหตุปัจจัยนั้นลงเมื่อใดแล้วรูปนี้ก็ตั้งอยู่ไม่ได้ต้องใช้ปัญญาพิจารณาให้มันเห็นตามสาภาพความเป็นจริงอย่างนี้ ทั้งหมดนี่นะเรื่องของวิปัสนาทั้งนั้นแหละให้พึ่งเข้าใจแต่ว่าต้องเห็นแจ้งก่อนนะจึงจะเป็นวิปัสนาได้ถ้ายังไม่เห็นแจ้งประจักษ์จริงๆยังไม่เบื่อไม่นายยังไม่คลายความยึดความถือลงไปก็ยังเป็นวิปัสนาไม่ได้ให้พึ่งเข้าใจ ดังนั้นต้องพิจารณาให้มันเห็นแจ้งเมื่อมันเห็นแจ้งแล้วมันเบื่อหน่ายหรอกหรือมันสังเวชสลดใจนี่นี่เป็นเครื่องหมายบอกให้ว่าตนพิจารณาร่างกายนี่มันเห็นแจ้งได้จริงมันถึงได้เบื่อหน่ายถึงได้สังเวชสลดใจว่าดวงกิจนี่มาอาศัยอยู่ในของไม่เที่ยงจริงๆ เหตุนั้นมันถึงทนได้ยากลำบากมันจึงเป็นทุกข์เดือดร้อนอย่างนี้แหละเมื่อมันเห็นแจ้งเมอนเบื่อมันนายมันสังเวชสลดใจอย่างนี้แล้วทำยังไงบะนี้ก็ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าจะไปเบื่อหน่ายอยู่นั้นตลอดเวลาหรือจะไปสังเวชสลดใจอยู่นั้นตลอดเวลาอันนั้นก็ยังไม่ใช่วิปัสสนากร ต้องเพ่งความเบื่อหน่ายความสังเวชเหล่านั้นก็เป็นสังขารเหมือนกันก็เป็นของเกิดของดับไม่ยั่งยืนเมื่อความสังเวชสะลดใจความเบื่อหน่ายเหล่านั้นระง,งับดับลงวันนี้จิตก็เป็นอุเบกขาแล้วเป็นกลางแล้วต่อสังขารน,นามรูปต่างๆทั้งภายนอกภายในทั้งไกลทั้งใกล้ทั้งยาบทั้งละเอียด วันนิดสุกขุมอย่างไรก็ตามก็รวนแต่มีสภาวะเหมือนกันหมดเลยมีความเกิดขึ้นเป็นเบื้องต้นแล้วก็แปรปูนไปในท่ามกลางแตกดับไปในที่สุดก็มันเห็นแจ้งประจักษ์อย่างนี้แนะมันถึงปรงถึงวางลงได้แล้วจิตก็รวมลงเมื่อจิต รวมลงเป็นหนึ่งอยู่มันก็เห็นแจ้งในนามรูปตามเป็นจริงอยู่อย่างนั้นไม่ต้องคิดไม่ต้องพิจารณาก็เห็นแจ้งเลยบบนี้นะอืมนั่นแหละเรื่องของวิปัสสนานะให้พึ่งเข้าใจทําอย่างนี้แหละเลื่อยไปไม่ใช่ว่ามันเห็นแจ้งแนละ้วแล้วมันจะละอุปทานได้ขาดเด็ดทีเดียวไม่ใช่มันก็ค่อยละไปทีละน้อยละน้อยไป เมื่อเราพิจารณาไปบำเพ็ญสมถะให้เกิดขึ้นแล้วก็เจริญวิปัสนาไปอย่างที่กล่าวมานี่จนว่าจิตรวมลงได้อย่างทุกครั้งทุกครั้งไปเลยอย่างนี้นะอินทรีย์มันจะแก่กล้าขึ้นไปโดยลำดับเมื่ออินทรีย์มันแก่กล้าเต็มที่แล้วมันก็จะมัก มันมีองค์ 8, แปดนั่นก็ดีหรือว่าศีลสมาธิปัญญาก,ก็ดีมันก็จะรวมตัวกันลงเป็นหนึ่งที่ท่านเรียกว่ามัรคัมังคีนั่นแหละเมื่อมันรวมตัวกันลงเป็นหนึ่งแล้วมันก็เกิดความรู้หรือว่าญาณเนนะี่ยทั้งรู้ทั้งเห็นเลยแบบนี้นะอย่างนี้เนะี่ยที่มันจะละสังโยชน อันเป็นเครื่องผูกจิตใจให้เกาะให้คล้องให้ติดอยู่ในโลกนี้ขาดออกไปได้ก็ด้วยอำนาจแห่งมรรคสมมังคีนี่เองอเพราะฉะนั้นแหละเมื่อทราบอย่างนี้แล้วพึ่งพากันตั้งอกตั้งใจทำความเพียรเพ่งพินิสพิจารณาไปโดยไม่ท้อไม่ถอย เราเพ่งพิจารณาอะไรก็ให้จิตมันรวมลงให้ได้นี่เป็นหลักสำคัญเนี่ยถ้าพิจารณาอะไรจิตรวมลงไม่ได้แล้วก็ยังไม่ถูกยังใช้ไม่ได้ต้องให้มันรวมลงจริงๆอะ่ะมันรวมลงได้นั่นแสดงว่ามันปล่อยมันวางเปอย่างนั้น <c oughs> เมื่อรวมลงได้เกิดญาณความรู้ขึ้นก็พยายามรักษาญาณความรู้อันนั้นไว้อย่าให้มันเสื่อมเพราะว่ามันเสื่อมได้เหมือนกันนะถ้าไม่รักษาเนี่ยญาณความรู้ดังกล่าวมาเนี่ยเมื่อมันยังไม่ทันบนรรลุถึงโลกุตระธรรมแล้วมันเสื่อมได้ดังนั้นเนะี่ยเพิ่งรักษาไว้ให้ ดีเรื่อยไปแล้วมันก็จะได้รวมกำลังกันแก่กล้าขึ้นโดยลำดับไปดังแสดงมา